ป้าครับ ป้า อ้าวร้องไห้ด้วย ทำไมมาเดินที่เปลี่ยวๆอย่างนี้แล้วก็มาร้องห่มร้องไห้อะป้าเป็นไรครับ
ลูกฉันมันไล่ฉันออกจากบ้านอะ
ลูก
ใช่ฉันไม่รู้จะไปทางไหนเลยอะ
ลูกชายแท้ๆเลยนะ
ใช่มันบอกฉันน่ะไปเป็นภาระมัน
โอ้โห
แล้วมาฉันก็ป่วยเป็นเบาหวานไขมันมันบอกแม่เป็นภาระมันมันไล่ฉันออกจากบ้านฉันไม่รู้จะไปทางไหนดีอะ
เออ ค่อยๆคุยป้าไม่ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องเพราะว่ายิ่งร้องเดี๋ยวจะเป็นหนักแล้วเดินมาจากไหนครับป้า
เดินมาจากปากทางนู่นเลยอะ
นู่นนะนะ
ใช่
ตรงตลาดพระปิ่นนู่นนะ
ใช่
โอ้โหแล้วมาถึงตรงนี้ป้ารู้ว่ากี่โลนี่มันเป็นสิบสิบโลเลยนะ
ป้าไม่รู้จะไปทางไหนป้าเดินไปเรื่อยเลย
โอ้โหทำไมลูกป้ามันคนเป็นเป็นเป็นลูกที่แบบใช้ไม่ได้เลยว่ะแม่งไล่แม่ตัวเองออกจากบ้าน
มันเป็นภาระมันมันบอก
บอกเป็นภาระอีก
มันบอกฉันเป็นภาระมัน
ใจเย็นป้ามันโหมาเดินอย่างนี้คนเดียวแล้วคนแก่เดินคนเดียวอันตรายตายแล้วเป็นผู้หญิงนะป้า แล้วทำไมป้าไม่อยู่เขาจะไล่หรือไงทำไมป้าไม่อยู่บ้านไม่ต้องออกมาก็ได้อ่ะ
เขาบอก แม่ไม่ต้องมาอยู่ที่นี่แล้วแม่เป็นภาระ ฉันจะทำยังไง ฉันไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ
เอางี้ เอางี้ป้า โทรศัพท์โทรออกได้ไหม
เจ้าได้
ป้าโทรหาเบอร์ลูกป้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยเองเออมันทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอกแม่ตัวเองแล้วแท้ไล่ได้ยังไงเออไอ้ห่าบาปกรรมที่บ่าเลย ไม่ต้องร้องป้าไม่ต้องร้องใจเย็น เออ
ฉันเสียใจฉันเลิกเลี้ยงมันมามันไล่ฉัน
ชื่อบีหมอลูกป้า
ใช่
ใช่ครับ
ฮัลโหลนี่ฮัลโหลสวัสดีครับ
อันนี้ใครครับเนี่ยเป็นผู้ชายเนี่ยทำไมโทรศัพท์แม่อยู่นั่น
เออ เออพอดีว่าผมขับมอไซค์อ่ะพี่ขับมอไซค์มาแล้วเจอป้าเดินคนเดียวร้องไห้อ่ะอยู่ที่เปลี่ยวอ่ะบีม ป้าบอกบีมไล่ไล่ไล่แม่ออกจากบ้านเหรอ
ใช่ใช่
อ้าวแล้วไปไล่เขาทำไมอ่ะเขาเป็นแม่เราเราไม่กลัวเหรอบาปกรรมอ่ะ
โอ้โหแม่อย่างนี้อะใครจะอยู่ไหวฮะ
ฮะ
อยู่บ้านไปก็เหนื่อย
อ้าว เราเราต้องดูแลแม่ดิไม่ใช่ไล่เขาแล้วแม่เขาบอกว่าเราไปรำคาญเขาบอกเขาเป็นภาระอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกต้องนะเว้ยน้อง
โอ้โหไม่ไหวอ่ะวันๆอ่ะโอ้โหบ่นนั่นบ่นนี่ทำนั่นทำนี่ไม่ ไม่ได้เลยสักอย่าง
เอ้าเขาบ่นมันก็ตามภาษาแม่เขาเป็นห่วงลูกหรือเปล่า
โอ้โหจะห่วงมากมายอะไรนักหนา
เอ้า
อยู่กันทุกวันนี้ก็เริ่มเบื่อๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่แม่นะไม่ใช่เมียมันเบื่อแม่ได้ไงเขาเลี้ยงเรามาตั้งแต่เลี้ยงตั้งแต่คลอดออกมาเขายังไม่เคยบ่นเลย เออเขาดูเราได้เขาเลี้ยงเราได้แต่ทำไมแม่คนเดียวเลี้ยงไม่ได้วะ
ทำอะไรก็ไม่ได้ทำนู่นก็ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้
เออ จะทำนู่นทำนี่เฮ้ยนั่นนั่นนี่นะนู่นนี่นั่นโอ้ไม่ชอบเลย
โอ้
ตอนเด็กก็คือตอนเด็กนี่โตแล้ว
โหยบีมเอ้ยมึงก็แม่งโคตรเลวเลยว่ะมึงเป็นลูกภาษาอะไรวะเหี้ยมึงเนี่ยแม่มึงได้แท้งปล่อยให้แม่มึงไล่ออกจากมึงไล่แม่มึงออกจากบ้านให้เดินคนเดียวไปเปลี่ยวมึงยังเป็นคนอยู่ปะวะ มึงมารับแม่มึงกลับบ้านดีกว่าแล้วมาขอโทษแม่แล้วพาแม่เข้าบ้านไป
โอ้ยไม่ไม่ไกลเกินไม่ไป
เฮ้ยทำไมมึงจิตใจมึงทำด้วยเหี้ยอะไรวะบีมนี่แม่มึงทั้งคนเลยแม่มึงจะปล่อยให้แม่มึงเดินคนเดียวอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
เอาแล้วใครให้ออกไปอ่ะ
เอาก็มึงไล่เขาอะบีม
อ้าวก็ไล่ก็ส่วนไล่แต่ออกไปก็คือออกไปเองอ่ะ
โอ้ยมึงโคตรเหี้ยเอาเอางี้ดีกว่ามึงขับรถแล้วมารับแม่มึงเนี่ยเลยตลาดพระปิ่นมานะเลยมาประมาณเกือบสิบโลเนี่ยอยู่เนี่ยถนนเกือบเปลี่ยวๆเนี่ย
โอ้ยขี่ไปเองเดินไปเองก็กลับมาเองแล้วกัน
ฮัลโหลบีมบีมบีมอยู่มารับแม่เปล่าเออเดี๋ยวพี่ดูพาพาพาแม่ไปหาหรือยังไง
โอ้ยแค่นี้แหละแค่นี้แหละเดินไปเองก็กลับมาเองได้แหละ
โอ้โหอะไรวะ แม่งเป็นเด็กเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่ฮัลโหลบีม ป้าลูกป้าวางสายแล้วไอ้บีมอ่ะ
เห็นไหมมันไม่เอาฉัน
โอ้โห
มันไม่เอาฉัน
แม่ทั้งคนมึงไล่ออกจากบ้านบอกให้มารับมึงก็ไม่มารับ
มันไม่เอาฉันอ่ะ
ไม่ต้องไปเสียใจกับมันหรอกลูกเหี้ยอย่างเงี้ยป้าบอกให้ แล้วอีกหน่อยแล้วนี่ที่หลังนะถ้าเกิดว่ากลับไปบ้านนะไม่ต้องไปดูแลเหี้ยอะไรมันเลย
มันไม่เอาฉันอ่ะมันไม่เอาฉันอ่ะ
ไม่ต้องร้อง ขึ้นรถไปกับผมเดี๋ยวผมพาไปนั่งร้านข้าวกินข้าวก่อนหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวผม ค่อยว่ากันว่าจะเอาไง
มันไม่เอาฉัน
เดี๋ยวผมขับรถไปส่งที่บ้านเดี๋ยวผมจะดูหน้าลูกป้าเดี๋ยวหน้าตาม
ข้าวฉันก็ยังไม่ได้กินเลย
แม่งโคตรเดนรกเลยนรกป้าขึ้นป้าไม่ต้องร้องไห้ขึ้นรถผมก่อน เออแม่งมีการบอกว่าทำนู่นทำนี่แก่แล้วโอ้ไอ้เหี้ย ทำอย่างนี้
มันไล่ฉันตั้งหลายวันแล้ว
แม่งไม่น่าเกิดมาเป็นคนน่ะ